ทางที่เรากำลังเดินทางนะคะ เป็นเส้นทางที่จะไปสวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะ ประมาณ2 กิโลค่ะ เราก็ไปด้วยกันนะคะ พี่น้องคะ นี่จะจอดรถถ่ายหรือไงคะ ขับมาแล้วนะคะ ขับมาทางเข้านะคะ ก็จะล้างรถก่อนนะคะ ทางเข้าก็จะเข้าทางนี้นะคะ ออกด้านโน้นนะคะ เข้าทางนี้ค่ะ ต้องล้างรถเพื่อความสะอาด แล้วเราก็จะไปซื้อตั๋วพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ต้องเร่งเร่งฝีเท้านะคะ เพื่อที่จะได้รีบไปรีบกลับค่ะพี่น้องนะคะ ก็ต้องเล่นเข้าไป จ่ายเสียค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่130เดี๋ยวงั้นต้องไปเอาตังค์พันเอาตังค์พันเดี๋ยวก่อนนะคะ ค่าจอดรถอีกนะคะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะ
ป้าขึ้นมาสองคน
มาสองคนค่ะ
<laughs> สองคน
สูงอายุ
แม่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
60 ปีแล้วค่ะ
60 ปีแล้วเนาะแม่มีบัตรประชาชนมานำบ่
มีค่ะ มีบัตรประชาชน คุณตาบัตรประชาชนนะ มีทั้งคู่แต่อยากมาดู <laughs> คนสวยมาให้กำลังใจเมื่อวานนี้
อ๋อมาดูคากิเหรอคะ
ไปชมที่ศรีสะเกษนะคะ
อืม
แต่ยังไม่ได้ไปชลบุรี
คนเยอะไหมคะคุณแม่
เป็น YouTube จะไปโฆษณาให้นะจ๊ะ
โอ้ ยขอบคุณมากค่ะ
ไปโฆษณาให้ลูกจ้ะเดี๋ยวอีกคนหนึ่งเดี๋ยวรอบัตรเอาในมือถือได้แม่
ได้ค่ะคุณแม่
เอาบัตรรถขับรถยนต์ก็ได้
ได้หมดเลย <laughs>
บัตรประชาไอ้บัตรใบขับขี่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ70
โอเคค่ะคุณแม่เสียแต่ค่ารถ50
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
บาทนะจ๊ะ
ค่ะอ้าวจ่าย50 บาท โอเค เดี๋ยวให้ เอามานี่
<laughs>
อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับแม่นี่ อันนี้40นะลูก เดี๋ยวอีก10นึงจ้ะ
ได้ค่ะ
ขับเข้าเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จะตรงไปเลี้ยวขวานะคะเจอวงเวียนให้เบี่ยงขวาอย่างเดียวเลยเดี๋ยวจะมีลานจอดรถตรงนี้
ค่ะอันนี้ลูกอ่ะ จ้ะ
เดี๋ยวคุณแม่รอตั๋วสักครู่นะคะเดี๋ยวเลื่อนรถรับบัตร
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ ค่าจอดรถ50 บาท จักรยานยนต์10 บาท รถบัส60 บาท สแกนจ่ายได้นะคะ สอบถามมีเบอร์โทรศัพท์ สถานที่แห่งนี้นะคะ
คุณแม่
ขอบคุณนะคะขอให้ปังๆนะลูกนะสวัสดีเพื่อรีไซเคิลนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
รักษาความสะอาดเป็นยอดดี นี่คือรถจอดทั้งหมดนะคะ เราจะใช้เวลาในการเดินนะคะในบริเวณสัตว์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรูปปั้นนะคะ รถต่างๆ จะเยอะมากค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ นี่ก็เป็นช้างรูปปั้น เรามาสวนสัตว์นะคะ เรามาเที่ยว เรามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ อยากจะประชาสัมพันธ์ ใครที่อยากจะมาเชิญนะคะ มาช่วยกัน สวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะ มา สิ่งที่เราเห็นนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ love love ค่ะ มีบรรยากาศที่ดีเนาะ เราก็จะนั่งขบวนนี้คุณตา ต้องนั่งรถจะรอรถขึ้น รถรางนะคะ ไปชมสัตว์นะคะค่าชม ถ้าผู้สูงอายุ25 บาท คุณตา รถมาแล้วนะคะเราก็จะขึ้นรถรางคันนี้นะคะตอนนี้บางท่านก็จะเช่า รถกอล์ฟนี่300นะคะ จอดแล้วนะคะเราจะขึ้นคันนี้นะคะ ที่ข้อ รถบอกว่าจะออกบ่าย 2 โมงนะคะ กลับมาทันอยู่นะคะ แผนที่สวนนะคะก็จะผ่านออนไลน์สามารถรับชมได้ นี่ก็เป็นรถรางนะคะ ที่เราสามารถนั่งได้ ผ่านช่องออนไลน์
รถกอล์ฟบัตรคิวที่353ถึง355ค่ะรถกอล์ฟบัตรคิวที่353ถึง355ค่ะ
ผู้สูงอายุ ออกบ่าย 2 โมง เราต้องเอาบัตรคิวไหมเดี๋ยวต้องถาม ขึ้นได้เลยไหมคะ หนูคะขึ้นได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะเบอร์4นะคะ
โอเคเบอร์ 4คุณตา ขึ้นได้เลย ไปค่ะ เขาบอกขึ้นได้เลยนะคะ ฮะ บ่าย 2บ่าย 2ก็ครึ่งชั่วโมง จ้ะ จะขึ้นหน้าหรือขึ้นหลังก็เลือกเอา บ่าย 2ก็ต้องขึ้นเนี่ยเพราะมาถึงแล้ว หรือจะขี่จักรยานเช่าจักรยานก็มีเลย เอาไกลอ้อมเนี่ย เปิดมี
เอาไหนสุดท้ายหรือไง
เอานี่แหละ นี่แหละ เขาเดินไปได้ นี่ก็เป็นรถกอล์ฟราคา300 บาทนะคะตอนนี้เรารอรถ ที่จะไปนะคะ รถออกบ่าย 2เหลืออีก15 นาทีนะคะ ทุกอย่างเป็นเวลาหมดนะคะวันนี้คนเยอะอยู่ค่ะเพราะเป็นวันหยุดนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้ นี่ค่ะรถกอล์ฟนี้ชั่วโมงหนึ่งก็จะ300 บาท
กล้องนะคะยิ้มนะคะ1 2 3
น่าจะกลับมาทันอยู่เนาะ
ก็ตามจุดจอดนะคะเดี๋ยวเขา จะจอดให้ลง ค่ะจุดละ15 นาที
มาแล้วคันนั้นเข้าคันนี้ออก ฮะ
ที่เขาบอกให้ บ่าย 2
ใช่ เอามันก็บ่าย 2คันนี้เป็นคันแรก มันตามเวลา นี่ไงคนลงจากรถแล้วคันนู้นพอคันนู้นออกคันนี้ก็ขึ้น นี่ นะ เบอร์ 4 เบอร์ 4ขึ้นมาเลยผู้สูงอายุไม่ได้เสีย ฟรี นี่ค่ะผู้สูงอายุ2คนไม่ได้เสียไปหาหมูด้วง
เอาไว้เท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็มาใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวที่สวนสัตว์อุบลนะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ชมคลิปในช่องครูลี JO1 Official ขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ ค่ะ
นั่นก็เป็นอีกขบวนหนึ่งนะคะ ก็จะมี โอเค นั่นเบอร์ 9ตัวนี้เบอร์ 4 <laughs> เวลาก็จำกัดนะคะมาด้วยความรวดเร็วนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ก็เบิ่ง บรรยากาศนี่เป็นรถกอล์ฟชั่วโมงละ300 บาทนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณ